ใจมันชอบ ทำยังไงก็ชอบ มองอีกสักกี่รอบในใจก็มีแต่คุณทุกรอบ ให้บอกทุกวันยังไหว
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ก่อนที่จะดูคลิปก็ดูเว็บนี้ก่อนนะคะ เว็บนี้ก็คือเว็บ เอ็ม วี พี Zone นะคะ เป็นเว็บที่มีตู้สุ่มตู้หมุนอะไรเยอะแยะมากมายเลย เอาดีเว็บนี้ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปหมุนของรางวัลนะคะ ตอนแรกก็ต้องกดเข้าสู่ระบบก่อน พอเข้ามาหน้าตาของน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เครดิตเรายังเป็นศูนย์อยู่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติมเงินเข้าเว็บเนาะ เราจะเติมเงินโดยการคลิกเข้ามาคำว่าเติมเงินข้างบนตรงนี้นะคะ หลังจากที่คลิกเข้ามาก็จะมีช่องทางการเติมเงินมากมายเลยนะคะ ส่วนเรานะคะจะเติมเป็นเติมเงิน True Money Wallet นะคะ โอนเงินไปที่เบอร์นี้แล้วนำเลขอ้างอิงมากรอกตรงข้างล่างตรงนี้เลยจ้า เติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่หน้าหลักของตัวเกมเอ้ยตัวเกมถุยตัวเว็บนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เกมสุ่มของตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เราจะเล่นอันแรกนะคะ สุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะคะ ในการหมุนหนึ่งครั้งใช้แค่สิบเครดิตนะคะ เราจะมาลองหมุนดูว่ามันจะเกลือหรือว่ามันจะดีกัน หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ได้ปะวะ เฮ้ย เอาหมุนครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะคะ โอ้ย จะหลอกปะวะเนี่ย มา หมุนครั้งที่สองมา อืม ได้ปะวะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้เหมือนตะกี้อ่ะ เฮ้ย แต่เว็บเขาไม่เกลือนะ นี่ไง บอกแล้วไม่เกลือร้อยเจ็ดสิบสอง diamond ยี่สิบบาท เออ ได้อยู่ได้อยู่ เราจะมาหมุนครั้งที่สามกันนะคะทุกคน เผื่อแบบได้แบบสามพันกว่าเพชรอะไรเงี้ยคุ้มเลยนะเว้ย เอ้ย เฮ้ย เออ เออ สวย สวย นี่คือเว็บ เว็บกำลังหยอก หยอกเรานะคะ คนรักกันก็ต้องหยอกกันแบบนี้ เฮ้ย จริงจัง สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด diamond ตะกี้กูพูดเล่นเฉยโอเค แป๊บนึง ขอรวมสติก่อน เอ่อ อะไรวะ ถ้าเราจะดูรางวัลนะคะ ให้เราคลิกมาตรง ตรงไหนวะ ตรงดูรางวัลทั้งหมดตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีเลข อ่ากาลีนาให้เรา แล้วก็จะเอาไปเติมใส่ อ่า ของกาลีนา เรียบร้อย แค่เนี้ย ง่ายจังวะ
ก็กราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบคนในฟรีสไตล์แล้วกัน ทดสอบเลยดีวะ เราอ่ะจะไปแต่งตัวเป็นไก่น้อยไว้แบบ ไปไปแต่งตัวไปแต่งตัวเหมือนกับบอทแหละเออ แล้วเราอ่ะก็จะไปย่อย่อให้เขา ไปย่อให้ผู้หญิงดีกว่า ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาไม่ไอ้นั่นเราอ่ะ เราก็จะกดท่าท่านี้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  เป็นท่าที่แพงที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยท่าเนี้ย ถ้าเกิดเราจะเอา ถ้าเกิดเราเอาเอวาไปอ่ะ มันจะไม่เนียนเว้ย คนมันจะรู้ว่าเราจะเข้าไปแบบนั้นเว้ย
I love feeling the
นี่เราจะตัวนี้ แต่งตัวเป็นบอทเหรอ อืม ชุดนี้บอทพอปะไป ไปเข้าฟรีสไตล์กัน เห็นมีดราม่าใน TikTok นะคะ บอกว่าเอ่อทำคลิปทดสอบสังคมใน Free Fire เท่ากับเป็นเอ๋อนะคะ เป็นเอ๋อตรงไหนอะ เราต้องวิ่งบนบอร์ดก่อนนะคะทุกคน เราต้องวิ่งบนบอร์ดก่อน ผู้ เราเจอผู้บ่าวด้วยอ่ะย่อย่อย่ออ่ะย่อให้ย่อให้ย่อให้ ไปไปไปตีเขาดีกว่า ย่อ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  เฮ้ยมาด้วยมาด้วย เขาทำอะไรกันอ่ะทุกคน <laughs> ย่อไหมย่อไหมย่อไหมย่อย่อหน่อยย่อหน่อยเออเขาย่ออ่ะเขาย่ออ่ะเขาย่ออ่ะ เอ้า ผู้หญิงออกเฉย ย่อย่ออ่ะกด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 สักท่าหนึ่งสักท่าหนึ่งอ่ะอ่ะ ดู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 นอนเลย นะ เอฟ ซี เฮ้ย รู้จักนอนด้วยเหรอ <laughs> ชอบ อีหยังวะ อ๋อ เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อน เขาพิมพ์แล้ววะ พิมพ์ไหม เขาพิมพ์แล้ววะทุกคน เราแต่ตะกี้เราอ่านไม่ทันอ่ะเราเป็นผู้ชายเหรอ ใช่ ครับ <laughs> เราเราชอบนาย เฮ้ย เอาไปละ เราชอบนาย เธอ <laughs> เราก็ชอบนะ
ใจมันชอบ ทำยังไงก็ชอบ มองอีกสักกี่รอบในใจก็มีแต่คุณทุกรอบ ให้บอกทุกวันยังไหว
<laughs> ไปก่อนนะครับที่รัก <laughs> เอ้า <laughs> มาตาที่สองนะคะทุกคน ไป สาม สาม สามแล้ว สามแล้ว เอาต่อยอะไรเนี่ย เขาพิมพ์บอกทุกคนเขาพิมพ์อะไรเอ้าเขาไม่พิมพ์ เขาวิ่งไปหาผู้ชาย อะไร ตอนนี้เราได้สมาชิกเพิ่มอีกคนนึงนะคะทุกคน เอ้ยน้องแย้มไปแต่งตัวเป็นบอทที่แบบเป็นเคลลี่คือว่าจังคนเล่นใหม่ๆกับเอาซูฟี่ใส่นะแม่
โอเค
มามามา เราจะย่อยใครดี เอาเอาคนที่แต่งตัวรวยๆนิดนึงอะ
นี่เอสเอส
นี่คนนี้คนนี้เสื้อดำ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 นี่เสื้อดำนี่แย้มแย้มแย้มนี่นี่นี่ ย่อย่อ
ย่อย่อ
เออเขากดหัวใจว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาหาผู้หญิงเสื้อสีขาวคนนี้ย่อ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  เขาย่อคืนว่ะแยมมันไม่สนุกเลย
เอาสองคนนี้ได้ไหมเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรอย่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 อ มาย่อย่อย่อ ว่าซานว่าซานคือหยัง
เธอถามว่าเคยอะไร
มันมองเห็นขั้นเรามันก็รู้แล้วแยม
ใช่
เอากดหัวใจให้กูได้ จบแล้ว ภารกิจ อีเสื้อสีขาวอ่ะน่ารัก
ต่อย
เขินเขินพี่ไปพี่ไปเขินเขินเขิน เขินเขิน <laughs> น่ารักนะเธออ่ะเอ้ยน่ารักนะเธออ่ะน่ารัก
น่ารัก อุ้ย
น่ารักนะแยมนะ
จะตื่นถ่ายก็ไม่ได้แบบนี้
มาย่อให้คนนี้ก่อน เอานี้แยมมันหนีอ่ะ พากูลงมาละ ตึง
แต่จะชวนเขาไปเล่นด้วย
ตึงตึงตึง เขาไม่สนใจเราเหมือนเดิมแยม
ตื้อ
ฮัลโหลฮัลโหล
จอ
เอาบังจอกูหมดเลย
ไม่สนุกเลยอ่ะ คนมันเล่นด้วย
อืม ไม่ยังยังไม่มีใครเข้าเลยตอนเนี้ย วิ่งเป็นบอทอยู่นี่ไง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 
มีเล่น
ย่อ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  อือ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  มันเล่นด้วยอ่ะแยมคนนู้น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 แยมแยมคนนู้นคนนู้น ย่อดู เรียกเรียกเรียกเธอแบบเนี้ยเธอ
เดี๋ยวพี่สาว
อ๋อพี่สาว ฮะ อยากอยากเล่นด้วยค่ะว่าสิ
แอกน้ำมึงอีห่านี่ เขาแอดมาเราจะไม่รับ
ไม่รับไม่รับไม่รับ เขาเล่นด้วยอ่ะแยม
มีคนไหมพี่ลักกี้
อืม เฮ้ยนี่ไงเจอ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 แล้วเจอแล้วเจอ เย็ด
นี่
ดูชื่อมัน
เขาต้องมากับเมียแน่ๆเลย เยอะๆๆเอาคนละคนเหรอ
มันโดดอ่ะมันโดดอ่ะ
ไม่มีเต็มค่ะ กระทะขั้นใหม่ใช่ไหมนะ ท้าต่อยแม่งต่อยเปล่า
ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เขาสงสารเพราะว่าเพราะว่าผู้ชายผู้ชายเขาไปนั่นนะ อืมกดให้กดให้โอ้เขาไปหาผู้หญิงสวยๆนู่น เยี่ยมดูมันเยี่ยมดูมัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม นี่เขามากับเมียเหรอ ไม่ใช่นี่ ยังไงดีครับ
ดีครับ
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ผักเอ้าเข้าไปละไปนำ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 
ไปไปไป ก็บอกให้เราช่วยทำคลิปเราก็จะไปกับเขา
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
ถามก่อนว่าคลิปอะไร คลิปอะไรวะ
อ๋อเขาไล่พี่อ่ะแยม
ว่าบักปอบนี่ไหม จะปกป้องเธอเอง
ไล่กูเหรอ มานอนเลยวะซะ มาบอกเขาว่าเขาเป็นแยมหนีแยมอย่านอน มานี่ มานี่เลย มานี่
อะไร เอ้ย
เอาไว้ดิเอาไว้ดิ
ไม่
รอดูรอดูรอดู มาด้วยกันเหรอ <laughs> ใช่เหรอ
ถ้าเตะไม่มือเหรอ
รักรักสามเศร้า
เอาแล้วก็เงียบไปไอ้นี่
ไปก่อนนะ เงี้ยว
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
แจงตามถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอย่าลืมอะไรนะ
ไป
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เราได้รู้ว่าสังคมฟรีตายเป็นยังไงคะ มันไม่ได้แบ่งแบ่งชนชั้นอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขาย่อให้กันหมดเพราะว่าเขาเห็นขั้นเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่มี อันนี้ส่วนหนึ่งก็ถูก
เขาน่าจะเห็นขั้นเราอะเขาเลยไม่นั่นให้เรา
ใช่
เออสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะจุ๊บจุ๊บ